แอนแสนสนุก
สวัสดีค่ะ เจอกั๋นแหมแล้วนะคะ แอนนะคะ วันนี้เฮาจะจวนกั๋นไปสวน สวนตี้เหมือนป่าแน่ เพราะว่าช่วงนี้ของกิ๋นของว่าต๋ามฤดูกาลน่ะ มันออกนักขนาด เห็ด หน่อ ผักไม้ไฮ่เครือนี่คือแบบสวยงามมาก แต่วันนี้เดี๋ยวเฮาเข้าสวนไปผ่อก่อนว่า มีอะหยังหื้อเฮาเก็บไปเยียะกิ๋นได้พ่อง แน่ อุปกรณ์พร้อม ไป จึง อุ้ย ได้ของกิ๋นแล้ว อุ้ย ขุดก่อน นี่ค่ะ หน่อ หน่อกล้วย หน่อไม้ ขุดก่อนเน่อ หน่อไม้บุญออกดิน หน่อไม้บุญออกดิน โอ้ย โห สองหางเลย นี่วางก่อน นี่ เฮาจะทำหยังกิ๋นกั๋นดี วันนี้เฮาได้หน่อมาแล้ว เดี๋ยวเฮาไปทำยำหน่อดีกว่า ไปเลย ขอไปจัดก๋านหน่อนี่ก่อนนะคะ กดเก็บออกมา เดี๋ยวไปเซาะแหมสักสองสามหางก่อน เดี๋ยวขอบุนดินไปเก็บก่อน ขุดมาแล้วได้นะคะ หน่อไม้ ได้สามสี่หาง <sighs> อิดขนาด วันนี้เฮาจะมาทำยำหน่อไม้แบบเมืองๆ นะคะ ใส่น้ำปู๋ นี่ วัตถุดิบก็บ่มีหยังยากเลยนะคะ หน่อไม้เป๋นพระเอกของเฮา พริก หอมแดง หอมขาว หมู่นี้ต้องเอาไปจี่ก่อนนะคะ จี่หรือว่าเอาไปคั่วก็ได้ ทำหื้อมันสุก เดี๋ยวเฮาก็เอามาจัดก๋านทำยำหน่อ นี่ จัดก๋านหน่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะเปลือกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เป๋นก๋านทำหื้อมันเป๋นฝอยๆ ด้วยก๋านใช้ส้อมนะคะ กรีดมันไป กรีดมันไป กรีดมัน นี่มันก็จะเป๋นเส้นๆ หน่อนี่สุกแล้วนะคะ บ่ใจ้หน่อดิบนะ เฮานึกว่าหน่อเนี่ยเป๋นหน้าของใผสักคนตี้เฮาอยากกรีด นี่ อันนี้เป๋นเทคนิคบ่ดายนะคะ อย่างแอนเนี่ยจะกึ๊ดเถิงหน้าไอ้โจ๊ก เฮาก็จะกรีดมัน นี่ มันเพิ่มพลังหื้อเฮานะคะเนี่ย เสร็จได้อย่างไวเลย นี่ อ่าฮะ แล้วเฮาก็ตัดมัน ตัดมัน นี่ หันก่อค่ะ มันก็จะเป๋นแบบนี้ นี่ นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ หน่อตี้เฮาซอยไว้เรียบร้อย กรีดไว้เรียบร้อย หื้อเป๋นเส้นๆ พร้อมตี้จะยำแล้วนะคะ แต่เฮาต้องตำน้ำพริกมันก่อน พริกจี่ หอมแดง หอมขาว จี่ ตำไปเลย นี่ แล้วก็ใส่หอมแดงหอมขาวตี้จี่เรียบร้อยแล้วลงไป ตำ พอละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่น้ำปู๋เข้าไปก่อนเลย นอ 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 น้ำปู๋จากเมืองแป้ ใผบ่ชอบ แต่เฮาชอบ 1 ช้อน หอมหอม ใส่น้ำปู๋เข้าไปคลุกเคล้า ใส่น้ำฮ้านิดหน่อยนะคะ 2 ช้อน เพื่อหื้อเข้ากั๋นดี ก็ใส่หน่อไม้เข้าไป ก๋านยำก็คือก๋านตำของเฮานั่นเอง แล้วก็คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋น จะหื้อดีเฮาก็ใส่ใบขิงเข้าไปเลยนะคะ นี่ใบขิงซอย มันจะหอมขนาดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาชิมดูก่อน ว่าเฮาจะต้องได้เพิ่มอะหยังหรือเปล่า จับเด๊ะมาก ใส่จานเลย อื้อหือ อื้อหือ นี่ ได้แล้วนะคะ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ หอมชื่นใจ ชิมดูแล้วแซ่บขนาดนะคะ ใผต๋อนเนี้ยมีหน่อไม้อยู่ สามารถตี้จะเอาไปทำแบบนี้ได้เลยนะคะ อร่อยมาก วัตถุดิบก็บ่มีหยังมากมาย หน่อไม้เนี่ย เอามายำ เอามาต๋ำ เอามาผัด เอามาเยียะหยังได้หลายอย่างนะคะ ตี้ต้มสุกแล้วอะ สามารถเอาไปทำต๋ำป่าก็ได้นะคะ ต๋ำใส่ ต๋ำส้ม ต๋ำใส่อะหยังหลายๆ อย่าง อู้ไปก็น้ำลายแตกนะคะ อู้ไปก็น้ำลายไหล เนี่ยค่ะ หน่อไม้ถึงฤดูของเปิ้นแล้ว สามารถตี้จะมาประดิษฐ์ เปิ้นฮ้องว่าเอามาทำได้หลายๆ อย่างเลย กับน้ำพริกก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้จะใดก็ขอตั๋วลาไปกิ๋นยำหน่อไม้ก่อนนะคะ ฝากช่องแอนแสนสนุกไว้ตวยนะคะ จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งหื้อกั๋นตวยนะคะ แล้วเจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย